ยาอมมาด้วยขอบคุณครับ ให้พักหายใจหายคอก่อนนะแม่นะ แม่ไม่เหนื่อยเลย แม่กลัวผึ้งต่อยผมละ แหม แล้วอะไรฮะเดี๋ยวรอก่อนนะ อะไรนะ ผึ้งยังรักผมเลยรักจริงหรือเปล่า ไม่คิดว่าผึ้งมันรักเราไหม
ใช่พี่โดนต่อยไปแล้วตัว
ใช่เหรอ
ไม่โดนไม่โดนเราหวานไง
นะ เอาละหวาน
เราหวานใช่
ผึ้งเลยมาตอมนะ
ใช่ นะ อ๋อในช่วงที่ผมลงผมเหี่ยวพอดี
เอา
นะครับสนุกไหมครับ อ่าแต่ช่วงนี้ก่อนที่เราจะสนุกกันต่อครับเราพักเป็นเพลงช้าซะหน่อย
ใช่
เป็นเพลงช้าก่อนนะ
เรามาเป่าคาถาดีกว่า
เป่าคาถาเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผมเป่าไปแล้วเพลงอยากตามไปบ้านยังไม่พอ
คาถามหานิยมครับเป่าเลยดีกว่า
โอมจะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้ มาหลงเสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเบร ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนา ท่องคาถา ทุกป
ว่าไงีจ๊ะ
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าบอกรักใครแล้วก็อย่าให้เบื่อเรา
สุดยอด โอ้ มัวเป่าคาถามา ไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
สุดยอด
อย่าไปกลัวเพื่อน เขาไม่กล้าต่อยเราหรอก
อ่า เพราะ
เราแข็งแกร่ง
เราแข็งแกร่ง ขอบคุณครับ โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัยแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้เป่าเป่ากันอุ๊ยตกใจตกใจ